สวัสดีนะคะ ยังอยู่กับ Oracle Synchronicity นะคะ เป็นพลังงานที่เทพเทวาเบื้องบนจะสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆ วันนี้มีพลังงานของเพื่อนๆที่มีความเป็นผู้นำเห็นหัวใจไหมคะ <laughs> หัวใจแห่งความรักความเมตตานี่มีปีกทูตสวรรค์ด้วยนะ มีปัญญาญาณอย่างรู้ที่เนี่ยดอกกุหลาบเห็นไหมคะนะ มีความรักอยู่รอบกายเลยนะ ไม่ว่าจะหายใจเข้าออกก็เป็นพลังงานที่ดีค่ะ ดีงามนะคะ เนี่ยหลับตาก็โฟกัสที่การปฏิบัติเนาะ ปฏิบัติภาวนา เรียกว่า เป็นผู้ที่ ดูรู้เห็นตามความเป็นจริง อ้ายมีคำว่ารู้อีกแล้วนะ ก็คือเป็น รากฐานที่บอกเลยว่าเป็นความเจริญแห่งการมั่งคั่งมั่นคงยั่งยืนยาวนานที่ เป็นสิ่งสวยงามบนโลกใบนี้ พลังงานของเพื่อนๆเนี่ยเป็นสิ่งสวยงามบนโลกใบนี้ เป็นพลังงานที่เป็นการสร้างชีวิตที่มีรากฐาน ที่ อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยความสุขอะค่ะ happiness อะค่ะนะ เพราะว่าในการเขาเห็นเขาใส่เสื้อขาวไหมคะ มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์ มันเป็นการปฏิบัติวิปัสสนา คือ ถึงแม้จะกอดอกมันเหมือนป้องกันพลังงานเนาะ แต่ในตรงนั้นเนี่ยเพื่อนๆเห็นเป็น แสงขึ้นไปเชื่อมต่อกับข้างบนนะคะนะ เป็นพลังงานที่เชื่อมต่อกับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว้าย story pilot คือเป็นการสื่อสารที่ นกแก้วพูดกับมันนี่ ได้รับทรัพย์รับโชคนะ บทสวดมนต์ต่างๆค่ะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็เน้นเลยเนาะ อันนี้เขาบอกว่าประมาณว่าเป็นเรื่องราวของนกแก้ว parrot นกแก้วป่าค่ะนะ ที่แบบเขานับเงินนะ เพราะฉะนั้นคือเขาก็เน้นเรื่องตรงนี้เน้นเรื่องสวดมนต์ค่ะ เสียงต่างๆ พลังงานแห่งการสวดมนต์นะคะเพื่อนๆ จะทำให้สิ่งที่เพื่อนๆอธิษฐานนั้นเป็นความจริงนะคะ เป็นความจริงจากการสวดมนต์ภาวนา การที่สติ ปัญญากับใจ มัน เชื่อมต่อกัน ว้าย นก มันเป็นความลึกลับ เป็นความศักดิ์สิทธิ์ค่ะเพื่อนๆนะ เพราะฉะนั้นคือ กาเขาเป็นสัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่เพื่อนๆทำดีแล้วถูกต้องแล้วดีงามแล้วไม่ได้ไปหลงยึดมั่นถือมั่นอย่างใดนะคะ เพราะว่ารู้ถึงทุกปัจจุบันขณะแล้ว สังขารทั้งปวงไม่ได้มีแก่นสารอะไร ไม่ได้มีความหมายต่อใจอะไรเลยนะ จะดีชั่วสุขทุกข์บุญบาปกุศลอกุศลเป็นกิเลสตัณหาอะไรก็ไม่สามารถทำอะไรใจเพื่อนๆได้นะ ทุกทั้งหมดไม่ได้ติดเข้าไปอยู่ในใจค่ะ ไม่ได้หลงเอาอะไรเป็นเราเลยนะ ก็ดีงามค่ะ <coughs> ขออภัย สิ้นอวิชชาทุกอย่างแล้วก็พ้นทุกข์ได้ แม้พ้นทุกข์แค่ปัจจุบันขณะก็ยังดีนะคะ สาธุสาธุค่ะ เจอกันค่ะ